เอาแถมนะหลวงพ่อแถมแล้วแถมแล้ว
เอาแถมก็แถมแล้วว่า แถมก็แถม
อืม
อืม
แถมก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสำหรับแนวทาง
งวด นี้ก็เกินคุ้มแล้วล่ะ
โอ้
เออ หลวงพ่อวางนี่ก็
งวดนี้ก็เกินคุ้มแล้ว
ครับอะไรครับหลวงพ่อ ฮะ
เกินคุ้มแล้วปีใหม่
งวดนี้เกินคุ้มแล้ว
งวดนี้ก็เกินคุ้มแล้ว
ได้เงินเที่ยวปีใหม่แล้วบ่ครับหลวงพ่อ นี่บ่ครับเงินเที่ยวปีใหม่
วันนี้ดีเลย
โอ้ฝันดีดีแล้วว่านี่เด้อ ของขวัญปีใหม่แล้วว่า
1 ธันวาครับ1
เกินคุ้มแล้ว
ธันวาเขาบ่ได้มาเนาะ
แม่นแล้วว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
กรารนมัสการครับ
อายุวัณโณสุขังพลังอยู่ดีมีแหังอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
นมัสการคร บ
ไฟที่แล้วโอ้งวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้วบ่ได้มาหาหลวงพ่อเนาะ
อะไรมาก
บ่ได้มาหาหลวงพ่อเป็นจังไดหลวงพ่อเลข
พอดีแล้วมันกัด
ฮะ
นั่นเนี่ยก็ ว่าหลวง <laughs> ว่าหลวงเนี่ยนะเฮ้ย มันก็ซื้อยาก
อืมครับ
ที่เราเนี่ยให้429
อืม ครับ
ออกฟันมัน
อ่ะงวดนี้มาตามให้ FC อีกคือเก่า แต่ว่า เที่ยวนี้รับพรก่อนเนาะ
ฮะ
รับพรก่อนเที่ยวนี้
อ่า ไว้ทีหลังก็ได้ดอก
รับพรก่อนค่อยขัง
<laughs>
รับพรก่อนเอาพี่น้อง FC รับพรก่อนค่อยเอาเลขนะ
ฮะ รับพรก่อนค่อยเอาโชคเด้
เพราะว่าพรของหลวงพ่อนี่
ก็สิ
บ่คืออันอื่นเด้
เอา
บ่คือ
เอารับก็รับซั่นน่ะ
อ่ะรับพรก่อน
บุญกรรมพานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลตนลุกมากุศลาทางสวรรค์ของเบาเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั่นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน
สาธ
สาธุสาธุสาธุสามตัวสองตัวปังๆเด้องวดนี้
ุ งวดวันที่16พฤศจิกายน
พฤศจิกายน6
2568นะครับหลวงพ่อไม่อยากดังเอาเตรียมเขียนก่อน
อ้าว เขียนเลยเตรียมเขียน
ก็ถามเราก่อนบ่เราฝันหรือจังได
เราฝันเราก็สิเว้าหน่อยๆเราก็สิเขียนให้คือเก่านั่นล่ะเราก็จกซอง
<laughs> เขียนไหนก็ เตรียมไว้แล้วเราว่า
เอาเตรียมมาถ่ายแล้วงวดใด เราก็จกซองมาหั่นตัว อยู่ข้างในวะ
อยู่ทางไหนโอ้
อยู่ แถววันพนวานนั่น
โอ้อยู่ในกุฏิเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่น้อง
อื
อ่ะ
ม
มาแล้ว
ยืมบิ๊กยืมบิ๊กเนี่ย
หลวงพ่อไปเอามาแล้ว
ฮะ
อยู่ในกุฏิ
ยืมบิ๊กแน่
ยืมยืมแหน่ยืมปากกาแหน่ยืมหมึกแหน่นะ
โอ้
เยี่ยมมึก
ว่า
เดี๋ยวเด้อ
เยี่ยมมึก แดงแล้ว
<laughs> เอาว่ายืมหมึกแหน่
แดง
ปากกาแดงนะค่อยออก หลวงพ่อ เอาปากกาแดงนะค่อยออกหรอก
นี่ละตัวแดง
เลขจะค่อยออก
วันนั้นจะไป ตัวใด908ป่ะ
งวดว่างหัน
เราหัน
งวดก่อน
898 ครับ
งวดก่อนงวดก่อน
898กับ
บอกงวดก่อนๆนะให้
87
หมดก่อน
ที่เอา
ครับ
ก่อน
มาน่ะนะวางหนึ่ง
098
อ๋อครับ
วางนี่มัน
908
ไว้ฝันว่าเขาหาบเนี่ยมาให้เลยออกหาบเลย
ครับเนื้อ
มาว่างทนาไหมปวดท้อง
ครับ
เด็กออกหาบแต่แท้ว่ามันออก898
898ถอดปากกาลงบล็อก
อืม บอกเลย
รอนะครับ
ดังแท้มันนี่ ดังแท้ๆ
มาแล้วครับพี่น้อง แค่แล้วแค่แล้ว มาแล้วพี่น้องเดี๋ยว
ไม่สั้นไหมล่ะ
มันหนัก
โอ้
90507ทำนั่น
90507นี่
มีแค่นั้นบ่ครับหลวงพ่อ
เด็กของพ่อมีซ้ำนี้
มีซ้ำนี่
บ่ได้หลายตัวดอก
สามตัวสองตัวเม็ดเดียว
แม่นบ่ครับมีเพิ่มเติมอยู่บ่
แถมอยู่
มีหูแถมอ๋อตัวใดครับแถม
ฮะ
แถมตัวใดครับ
มีแถมตัวใดครับหลวงพ่อ
มีแถมตัวใดครับมีแถมบ่
บ่มีแถม
เดี๋ยว
เรามีอยู่เลย
ฮะงวดนี้ศูนย์ไหม ศูนย์มา
ทำตัวไป
นะแถม
เอาแถมนั่นหลวงพ่อแถมแล้วแถมแล้ว
เอาแถมก็แถมแล้วว่า แถมก็แถม
อืม
แถมก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
แถมก็แถมเอา
สองหก
นั่นมาแล้ว
อันใดล่ะบัดนี้
สองห้า
แถมก็แถม
25ติเอาเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน
เอาน้องเบิ่งก่อนนี่
เลขซอง
07
มายามใดหลวงพ่อสิเขียนใส่แต่ซองได้ให้
90507 ตัวแถมก็คือ25
กับสอง สองหกด้วย
วัดล่างมืดใหม่
ดังอีดีดีคือนักขี่กระเดียม
เค็ดเขียวสนุก
เข็ดแขว เข็ดแขวนักขี่กระเดียม
สองตัววางในมันก็ออกตัวเก่าเนาะ
ฮะ
เนาะ
สองตัววางในออกตัวเก่า
ครับ
ตัวอยู่ตัวเก้า
สีแดงนั้น
87
87ของหลวงพ่อมีซ้ำนี้บ่ต้องหลายตัว
หลวงพ่อไม่อยากดังแต่จำเป็นต้องดังมื้อนี้ มื้อนี้สูง ศูนย์มาว่าได้บ่ครับหลวงพ่อ ศูนย์ 05วิ่ง0กับ5ต้นคันนี้แม่นนี่ ถ้าเป็นวิ่งเนี่ย
วิ่ง เขียนวิ่งให้พี่น้อง
แต่เพื่อนนะเต้
ตัวใดล่ะ
0 กับ 5คนแล้ว
ศูนย์ดิ วิ่งศูนย์ ตัวใดลองพอตัววิ่ง
ตัวห้า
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 นะ
หลวงพ่อรู้จักวิ่งบ่ครับ
เล็กเมื่อย
<laughs> พอหูจักวิ่งว่า
ทั้งวิ่งทั้งแล่นก็โหอยู่ ทั้งวิ่งทั้งแล่น
ทั้งวิ่งทั้งแลนนะว่า ทั้งวิ่งทั้งแลนเด้อ เลขซองหลวงพ่อไม่อยากดังเพราะเป็นอย่างว่าเขียนใส่ซองให้
วิ่งห้าตัวเดียว ผู้ใดอยากวิ่งศูนย์ก็วิ่งเด้อ แต่ว่าเขียนให้ตัวเดียวเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าวิ่งห้า ตัวเดียว
รอแป๊บนึงพี่น้องเด้อกำลังคัดตัวหนังสืออยู่
เน้นๆ เขียนให้งามๆเดี๋ยวให้เห็นชัดๆ
มีลูกศรพร้อมวางวันนี้
มันไม่ค่อยดี มันหลายอันเด้ สี่อันนี้มีสิทธิ์นะ อันนี้เอาละ
ศูนย์หมดจริงวันนี้ศูนย์หมดดิ
อ้าว
ศูนย์
ได้เวลาโชว์
นี่ ศูนย์
แบบไหนวางไว้นี่เนาะ
วางเลย
วางนี่เนาะ วางนี่เนาะเอาได้บ่ทางนั้น
นั่นละ นี่
พิจารณาเบิ่ง
อันนี้ลายมือ
เอาของร้องวางไว้
พิจารณา
อันนี้ลายมือนี่คือลายมือของหลวงพ่อด้วยนี่ลายมือหลวงพ่อ
ข้างๆน้ำเนี่ย
ลายมือหลวงพ่อเอาลายมือหลวงพ่อ
วางไว้ข้างๆกันเขียนไหมเนี่ย
ลายมือหลวงพ่อฮะ
วางไว้ข้างๆกันเขียนไหมเนี่ย
เอาข้างๆสิ
เมียน
เอา
นี่ละพี่น้องที่ได้เห็นตัวเลขตัวเดียวกันแหละแต่ว่า อยากให้เบิ่งลายมือหลวงพ่อนำ
นี่
เนาะพี่น้อง เบิ่งคราวเดียวก็จำได้ดอก3ตัวมี905 2ตัวมี07ตัวกัน25สายออกกำลังกาย5ตัวเดียวหรือว่าผู้ใดอยากเอาศูนย์ไปออกกำลังกายน้ำก็เอาไป แต่ว่าหลวงพ่อบอกว่า ออกกำลังกายวิ่ง5ตัวเดียว งวดวันที่16พฤศจิกายน2568เด้อพี่น้อง เขียนให้ครบ ถ้วนทุกขบวนการ
นี่มากก็ที่ไปเข้าป่ากันได้ก่อน
โอ้หลวงพ่อที่ไปเขาปริวาสอีกบ่ครับ
ไว้วันที่25
โอ้ครับ วันที่
ออกวันนี้กัน
ออกวันที่1
ออกวันนี้วันหน้าก่อน
งวดหน้า
วันหน้ามันจะตกปีใหม่บ่
หลวงพ่ออยู่บ่
บ่อยู่แล้วอยู่ในป่าบ่
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าไปเขาปริวาสนี่ไป กลับมื้อใดครับ ประมาณ
มันเก้ามือก็10ขึ้น
ไปเขา25
ปีกายนี่มันก็ตักบาตรปีใหม่พอดี
สองมือสิบขึ้น
ไปปีกายนี่
แสดงว่าวันที่ 1
เก้ามือ 10ขึ้นอย่างไรเนาะ10 วัน 9 คืนจังซี่บ่
แสดงว่าวันที่1งวดวันที่1ธันวานี่
ธันวา
เฮาบ่ได้เด้เนาะคันวาจั่งซั้น
ปีกายนี่พอดี วันที่ออกก็ใส่บาตรปีใหม่พอดี
ครับ 1 ธันวา ถ้าหลวงพ่อบ่อยู่ก็รอ 16 ธันวา
นี่ก็ซุ่มใส่บาตรมันอีกก็จะได้อีกกายนึงเขาก็ได้อยู่
ครับ
อืมหยุดอ่ะ
ครับผมอ่ะ เรียบร้อย
เก็บก่อนอันนี้
เก็บเรียบร้อยนะครับผมสำหรับแนวทาง
วันนี้ก็เกินคุ้มแล้วอะ
โอ้
หลวงพ่อวางนี่ก็
วันนี้ก็เกินคุ้มแล้ว
เอาอะไรครับหลวงพ่อ ฮะ
เกินคุ้มแล้วปีใหม่
งวดนี้เกินคุ้มแล้ว
งวดนี้ก็เกินคุ้มแล้ว
ได้เงินเที่ยวปีใหม่แล้วบ่ครับหลวงพ่อ นี่บ่ครับเงินเที่ยวปีใหม่
วันนี้ดีจ้ะ
โอ้ฝันดีดีแล้วว่ะนี่เด้อ ของขวัญปีใหม่แล้วว่ะ
1 ธันวาครับ1
เกินคุ้มแล้ว
ธันวาเขาบ่ได้มาเนาะ
แม่นแล้วว่าเอานี่เกินคุ้ม
เอาเกินคุ้มเลย
ตอนนี้ก็คุ้มแล้วแล้วว่า
นี่แหละสุขเลิศเบิกดิถีขึ้นปีใหม่ จงสดใสสมสุขทุกสถานจำเริญด้วยพรสีสี่ประการ จงสุขสันต์และสำราญยิ่งยืนนานเลย
สาธุสาธุ
สาธุ
ขอให้มีตำแหน่งและหุน้าที่ดีๆยิ่งขึ้น
สาธ
สาธุสาธุอ่ะ ลำลากันไปครับพี่น้องพรก็ได้รับแล้ว <laughs> ตัวเลขก็ได้แล้ว
อยู่ดีมีแห้ง
ครับได้เกินคุ้มระวังวันหนึ่ง
ครับ เกินคุ้มอ่ะสาธุสาธุ
โรคภัยไข้เจ็บ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น